ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger Sport Ranger เรารวมตัวสู้ตาย Sport Ranger Sport Ranger
ตอน ลุยเลยสปิริตโรโบ ถ่ายไปถ่ายไป ถ่าย โอ้ย ทำสำเร็จ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฉันไม่อยู่แค่แป๊บเดียวทำไมแบบอะไรมันยุ่งเหยิงขนาดเนี่ย
ก็ใครใช้ให้แกเดินหนีไปเฉยๆแล้ว
อ๋อพูดแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ได้ซักกันสักรอบหรอ
<laughs> บังเอิญฉันเป็นคนไม่ชอบใช้กำลังน่ะ
ฮะ อ๋อ นี่แกหาว่าฉันชอบใช้กำลังใช่ไหมฮะได้
เฮ้ย
มาซักกันสักรอบสองรอบดีมาก
พอแกมันก็เป็นซะแบบนี้แมวแล้วเลิกทะเลาะกันได้แล้ว
ฝากเอาไว้ก่อนเถอะวันนี้ไม่มีอารมณ์
ฉันว่าแล้ว
เป็นอย่างที่คิดเลยนะจ๊ะ
อืม
คุณเอสไปไหนคะคุณอาร์ตของดาริง
เห็นบอกว่าพี่โปโป้มีงานพิเศษให้ช่วยนะครับ
พี่โปโป้หมายถึงคุณนักข่าวที่เกลียดยาเสพติดสุดๆนั่นเหรอคะ
นัดกันไว้กี่โมงล่ะโปโป้
มันเลยมา15 นาทีแล้วป๋า
โอ้โห
ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
มันไม่มีเบาะแสเชื่อมโยงอะไรกันได้เลย ภาพที่ถ่ายมาก็โดนลบหมดเลยอะ
อ๋อ น่าเสียดาย แต่ทางเนี้ยเราเป้าหมายได้แล้ว
นี่เหรอเฮ้ยไอหมอนี่เองใช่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 แล้วล่ะ
ผมไปแจ้งพี่โปโป้ก่อนนะ
ครับโปโป้ครับ
ผมเจอแล้วครับพี่ สงสัยว่าเป็นแหล่งผลิตยาครับ
นี่นายอยู่ไหนอะ เดี๋ยวพี่จะไปหา
ตอนนี้พวกผมกำลังคอยเฝ้าดูอยู่ครับ
ตกลงอีกไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง ยังไงนายก็ระวังตัวด้วยนะไอ้น้อง ไอ้
เฮ้ย พวกนายต้องการอะไร ถึงได้คอยติดตามถ่ายภาพคุณเมทิเออร์
นี่เฮ้ยแกเฮ้ยโอ้ยโอ้โหขึ้นฟันจมูก
ที่แท้ แกเป็นของคอมเมทิเออร์
เฮ้ยหยุดก่อน
เฮ้ย พวกเรากำลังตามหาความเกี่ยวโยงของเมทิเออร์กับยาพลิส ที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้
ยาพลิสเหรอ แล้วคุณเมทิเออร์ไปเกี่ยวอะไรกับยานรกนั่น
พวกเราสืบรู้มาว่าคนของเมทิเออร์เข้าออกโรงงานนั่นน่ะเป็นประจำ
ใช่
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งครับสวัสดีครับคุณเฟิร์น
พี่โปโป้ไม่มาเหรอคะ
พี่โปโป้ มีธุระด่วนนะครับ
เฟิร์นต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาถึงช้านะคะ
แล้ววันนี้ คุณเฟิร์นจะมีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ
นะนี่
ใครพังบ้านใครพังบ้านไหนตรงไหน
นี่ไงมันอยู่เนี่ย
อุ้ยอยู่นี่อ่ะ
เฮ้ย
อย่านะ
นั่นไง เห็นไหมล่ะคุณ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ผมว่ามันน่าจะส่งสัญญาณบอกพรรคพวกมันเรียบร้อยไปแล้วล่ะผมว่าเรารีบถอยกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวพวกมันมาเร็วเร็วครับเร็วเร็วหน่อยสิเร็ว
อย่างผมเนี่ยนะครับจะเป็นนายแบบอ่ะ
ค่ะเฟิร์นน่ะดูคนไม่ผิดแล้วนะคะ นะคะคุณเอสช่วยเฟิร์นสักครั้งนะคะนะ
ก็ได้ครับ
ขอบคุณนะคะคุณเอส
มันกำลังมาแล้วเร็วเบรก นี่ไงคนคอมเมเดียใช่มันควรจะเจ๋งมากมันถึงได้มาคนเดียวอย่างเงี้ยเฮ้ยลุยเอง
พวกนายระวังตัวให้ดีก็แล้วกัน
อ๋อเหรอได้จะระวัง
ไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่เห็นหรือยัง
โอ้โหมันมาอย่างกับอัศวิน
เอ้ยอัศวินมายาฆ่ายุง นี่เลยมาแบบนี้มันเสียบลูกเดียว เฮ้ยนี่นะ อย่าเผลอแล้วกันเสียบจะป้า นี่เป็นไง
อย่านะอย่าเข้ามานะ
สู้สู้ละเสียบ เป็นไง
อย่าเข้ามานะ จะสู้คนจะสู้คน แต่ไม่เคยสู้กับสัตว์ประหลาด
รู้กันนะ มีให้เสียบอีกไหม
เฮ้ย
โอ้โหสู้มันไม่ได้ เสียงมันดังแสบแก้วหู
เอ๊ะ ไหนดาริงบอกว่า monster น่ะอยู่ตรงเนี้ย
ก็นั่นน่ะสินะ แต่ ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติดีนี่นา
ดาริง พิกัดที่แจ้งมาผิดพลาดนะช่วยหาพิกัดของ monster ที่แน่นอนหน่อยนะ
ขอโทษนะคะครั้งนี้รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นสัญญาณ monster กระจัดกระจายเหมือนมีพลังบางอย่างรบกวนอยู่แต่เดี๋ยวจะพยายามคำนวณพิกัดที่ถูกต้องให้ทราบโดยด่วนค่ะ
เร่งมือหน่อยนะ
ค่ะคุณอาร์
สงสัยว่าเครื่องจะรวนซะแล้วละมั้ง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ระบบตรวจจับสัญญาณปั่นป่วนไปหมดเลย
monster ปรากฏตัวแล้วที่พิกัด N10315 ค่ะขอให้ทุกคนไปที่พิกัดนั้นโดยด่วน
ไป
เฮ้ย เฮ้ย ทำดีๆไว้นะอย่าเพิ่งตาย
เฮ้ย
นั่นน่ะปิดเป็น เจอมอนยันหลักหน่อยเป็นไง อาจารย์ เป็นไงเป็นไง เสียบล่างปิดล่างเสียบบนปิดบนเสียบล่างอาจารย์ เฮ้ยจะหนีไปไหน หนีไม่รอดหรอก โซซัสโซเซ เป๋ไปเป๋มา หนีข้าละ นี่ มีหลายรูปแบบนี่คือการลงโทษจากขั้นเมทิเออร์แกได้หมดความหมายแล้วล่ะนาคา
พอกันทีเมทิเออร์ ฉันจะไม่นับถือแกอีกต่อไปแล้ว
อ้าวอย่างนี้ก็ประกาศสงครามมาดิ เฮ้ยแกก็มีพลังเรียนเหมือนกันเหรอเนี่ยฮะเฮ้ย
<laughs>
มายืนหาวยืนหาว หาวซะดังเชียวเฮ้ยแน่เสียบเลย จะมีอะไรมาเล่นกับฉันอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีเสียบ โอ้ย อะไรมาชนเนี่ย อ้าวไม่แล้วจะพวกตัวยุ่งรักเกอร์ผู้พิเศษคนที่จะจัดการพวกแกเอง
พวกเราแปลงร่าง เชน พลังหมัดแห่งความมุ่งมั่นบอลซิ่งเร
พลังสร้างสรรค์แห่งปัญญา Soccer Yellow
พลังแห่งความฉับไวเทนนิสกรีน
พลังแห่งธาราพริ้วไหว Swimming Blue
พลังกายแห่งความอ่อนโยนยิมนาสติก Pink
พร้อมสู้
Sport Ranger
เจอนี่ทันเดอร์ นี่
ไป
ไหนแล้ว
นี่แน่
เจอกันหน่อยสิ นี่แน่ นี่ ไง
ไม่เจ็บศูนย์รวมความบันเทิงได้
ไม่เข้า
โอ้โหทุกสีมาเต็มโต๊ะเลย แทงเหลืองแทงเขียวเลี้ยวไปแทงชกเงินตามตบชมพูกินดำมันจึงจะงามหล่อเข้ามาเข้าเขียวมาก่อนนี่3 แต้มไปแล้วเหลือง2 แต้มมา เอามากลาง5 แต้ม แต้มมา6 แต้มแต้มนี่ไม่จ่อเลยเข้าแดงหัวแต้มเดียว มา
พี่นี่
มันเฮ้ย
ไป
ตาม
เร็วพี่ว่าสนุกจะไปไหน
เราเทสตาเกตจัดเวนเทชั่นกันเถอะ
ตกลง
Stargate
Judgmentation โอ้ยเล่นกันรุนแรงขนาดนี้เชียวละเนี่ยโอ้ยข้าทนไม่ไหวแล้ว โอ้ท่านมอนสเขา ท่านทำอะไรข้าเนี่ยโอ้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 โห
เฮ้ยเรื่องสิ
ฮะ
อุ้ย อะไรกันเนี่ย
ตัวมันใหญ่ขึ้นได้ยังไงกันเนี่ย
นั่นสิ
ไม่น่า
ตัวมันใหญ่มากๆด้วย
ตัว
จะทำยังไงกันต่อดีล่ะฮะ
ไปดูท่าทีมันก่อน
ดีมาก คราวนี้ล่ะเจ้าพวกเรนเจอร์
โอ้ตัวขยืดตัวขใหญ่ตัวขยาวโอ้โหสุดยอดสุดยอด
พวกเจ้าจะได้รู้จักพลังที่แท้จริงของเรา ตาฮันเตอร์
โอ้โหยอดมันยอดจริงๆขอบใจท่านมอนสเขา
เอาเลยดราเกอร์ จัดการมันซะ
เอาเราประสานเสียง อยู่ไหน อยู่ไหน รักจ๋า นี่แน่จิ้มเลย โอ้ยข้าคนนี้สนุกจริงๆเลย จิ้มทุกห้องจิ้มทุกชั้นที่ท่านอยู่ ใจกัน โผล่หน้ามา ข้าจะจิ้มใส่ตายอย่างนี้ จิ้มเข้าไป ทำลายให้ราบ นี่ เราเกิดมาเพื่อทำลาย ช่วยไม่ได้เราใหญ่ซะแล้วนี่มันต้องทำลายให้หมด นี่
โอ้ เสร็จสักที ฮ่า
ทางนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน โอ้จะไม่รู้อะไรซะเลยว่าสุดยอดโปรแกรมควบคุมสมดุลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกได้เกิดขึ้นแล้ว
โอ้
ดีใจจริงๆ
ใช่เยี่ยมเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
แกมากอดฉันทำไมอ่ะ
เฮ้ยแกตั้งหากนะไอ้จอร์จ ใครอยากจะไปกอดกับแก
เฮ้ย อย่าแย่ อย่าแย่
ด็อกเตอร์ทั้งสองคะตอนนี้สถานการณ์คับขันค่ะด็อกเตอร์คะ ไม่ได้รับคำตอบถ้าอย่างนั้นดาริงควบคุมการปฏิบัติงานเลยนะคะย้าย Spirit Fighter Lead ย้าย Spirit Fighter Brain ย้าย Spirit Fighter Heart ย้าย Spirit Fighter Strong
เราดูนั่นสิสำเร็จแล้วสินะ Spirit Fighter ของพวกเราอะ
เปิดระบบนักบิน
โอ้โห สัมผัสได้ถึงความแรงเลยนะเนี่ย โอ้
โอ้ ยอดเยี่ยมจริงๆเลย สุดยอด
โอ้โห โอ้ วิเศษมาก แจ๋วจริงๆ
โอ้โห เจ๋งอะไรขนาดนี้ โอ้ไฮเทคซะไม่มีอะ
ไฮเทคดีจังเลย
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ระบบการต่อสู้ล่าสุดค่ะ ระบบจะเชื่อมต่อวิธีการควบคุมเข้ากับทุกคนโดยอัตโนมัตินะคะ ทุกคนเตรียมเปลี่ยนรูปยานรบ
รับทราบ เข้าสู่ Robo Formation
Robo Formation
Robo Formation
Robo Formation Robo Formation
Yellow ดูแลระบบการต่อสู้
รับทราบ
Green ดูแลระบบควบคุม
รับทราบ
Blue จัดการระบบพลังงาน
รับทราบ
Pink ติดตามและจำกัดขอบเขตพื้นที่การต่อสู้
รับทราบ
ลุยแล้วนะ
โอ้สุดยอดไปเลย
โอ้โห โอ้ มาได้ถึงความแรงเลยนะเนี่ยไปกันเลย Spirit Robo
โอ้ แข็งแกร่งน่าดูเลย ยอดเยี่ยม
อ๋อ เป็นชับมือดีโอ้เท่ระเบิดไปเลย Spirit Robo ของพวกเราเนี่ย
แต่ฉันว่าดูแมนไปหน่อยนะจ๊ะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไหวไหมเนี่ย
เอาล่ะนะทุกคนไปจัดการกับ monster กันเถอะ
เฮ้ย แต่ดูเหมือนว่ามันจะยังฝืดๆอยู่บ้างนะเนี่ยน่าจะหยอดน้ำมันบ้างอะ
ของใหม่ก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็คล่องไปเอง
เอาละพวกเรา รีบจัดการเผด็จศึกกันเลยดีกว่า
แหมยืนรอแทบหลับมาแล้วเหรอยอดนักรบสปิริตโลโบมาแล้วก็ดีแล้วอัดสักทีมก่อนขออีกทีเถอะนะ แล้วก็ตามด้วยลูกเสียบ
ก็อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้ยเอ้ยเออเออเออเอ้ยเออเออ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย อะไรกันเนี่ย โอ๊ยไม่ไหวอะ
โอ๊ย ท่าทางจะแย่นะเราโอ้
โอนไปเอ็นมาก
รีนช่วยบังคับหุ่นให้อยู่ในพื้นที่ด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยจ้าพิงที่รัก
โซซัสโซเซอันนั้น มาอีกแล้วมาอีกแล้วยังไม่เข็ดใช่ไหมล่ะยังไม่เข็ดว่าเข้ามาเลยมาเลยมาเลยแล้วมันจะเสียบให้เละ เข้ามา ไม่เข้ามาเข้าเองโอ้ย จบเล่นซะจุกเล่นซะจุก ได้เลยอีกทีก็ได้นี่ เป็นยังไงเอาโล่รับ
บลูตรวจสอบพลังงาน
พลังงานเต็มที่ 98%
เยลโล่ใช้อาวุธ
ระบบอาวุธพร้อม 100%
เอาละจัดการเลย
จงโอยโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยสำเร็จแล้ว
ด้วยความร่วมมือของดรทั้งสอง ทำให้หุ่นยนต์สปิริตโรโบ ถูกสร้างขึ้นมาจนสำเร็จ เพื่อช่วยขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์ปราบปรามเหล่าร้าย สู้ต่อไปนะสปิริตโรโบ